ต่ออีกคลิปครับ นี่ครับ
โอ้หมูเด้งหมูเด้ง งาม ไปบ่ใส่วะ
อยากช่วยว่าไปมันจบจุดด้วย
ใส่ได้อยู่บ่
ได้ชุดนี้ใส่เดี๋ยวหมูเด้งไง นี่แหว่นี่แหว่ใส่ได้อยู่แหว่บ่ได้หรอกตัวนี้
จะหน่อย มันก็ใส่ได้บ่หน่อยนี่
ได้ตัวนี้ได้อยู่
มันน้อย
นี่แหม่ชุดนี้แหม่นี่แหม่ชุดนี้แหม่กำลัง เออตัวนี้ไง ชุดนี้รอก็บ่ไหว ใส่เมื่อให้มันใส่เมื่อบ้าน
หนาวนี่แหม่นี่แหม่
<laughs> ให้มันใส่เมื่อบ้าน
ลูกค้าอยู่ไหนเนี่ย
เลือกเลยจ้า
อันนี้เด็ก มันเด็กกี่ขวบนะ
ต้องดูตัวเด็กมาด้วยค่ะ เพราะว่าบางคนอ้วน บางคนผอมไม่เท่ากัน
มันบรรยายไม่ถูกอ่ะ มันก็ตัวใหญ่
ประมาณอนุบาล2อนุบาล3
จะขึ้นป.1อ่ะ แต่มันก็สูงนะ ได้ไหม
อ้วนอะใส่ได้ค่ะ
มันไม่ได้อ้วน
มันไม่อ้วน
ค่ะไม่อ้วนใส่ได้
ซื้อเท่าไหร่เนี่ย
150 บาทค่ะ ถ้าเสื้ออย่างเดียวข้างบนนั้นตัวละ100ค่ะ มันมี แบบเสื้อ ก็ตัวละ100อย่างเงี้ยค่ะ อย่างเสื้ออย่างเงี้ยตัวละ100แต่ถ้าเป็นชุดอย่างนั้นชุดละ150
แล้วแบบแล้ว
ใส่ถุงให้ลูกเดี๋ยวมันจะเข้ากันมันเลอะ
เอาตัวนี้
ขาวร่วงแล้วเลอะเลยเดี๋ยวใส่ถุงให้นะคะ
ได้ดอกตัวนั้นใส่ได้อยู่
ไอ้บัวใส่บ่ดิ
บ่
วางได้อีกวางไป
บ่ตัวใหญ่แล้ว
ตัวนี้ตัวใหญ่
ด้านในก็มีนะคะ มีใหญ่
เออกันทั้งสี่ได้เลย
ตัวดีๆเนาะ
เออทั้งสี่ได้หรือกลัวเออทั้งสี่ได้กางเกงนี่ได้เนี่ย เออชุดจีมันใส่ได้เนี่ย
อ้วนมันผอมผอมเองนะ เอวใหญ่มากน่าจะได้
มีเบอร์เล็กเบอร์ใหญ่จ้ะถ้าตัวใหญ่ก็เอาเบอร์ใหญ่นี่ใหญ่สุดค่ะ
มีเชือกผูกก็มี เอามูเชือกผูกที่ไหน
ไหน
นั่นน่ะข้างหลังเนี่ย
อันนี้จะผูกข้างเฉยๆพี่เป็นเอวยางยืด
เอวยางยืดใช่ไหม
ค่ะเป็นเอวยางยืดเนี่ยค่ะ ประมาณเนี้ย
อีกเท่าไหร่เนี่ย
250ค่ะ
ได้
ได้
เออได้สำนี้ได้
หมูเด้งหาหมูเด้งให้มันดิ
ถ้าอันนี้จะไม่มีหมูเด้งค่ะพี่
เหรอ
เอาอันนี้ก็ได้
ตาบูบู
เสื้อตัวเล็กไป
ก็
มันเป็นเอวลอยนะพี่นะคะ
บัวใส่ได้เลยบัวมันตัวใหญ่ครับ บัวสูงกว่าเราอีก
ได้ไปบัวใส่ได้กางเกงก็ใส่ได้แน่นอน
มีเบอร์เล็กเบอร์ใหญ่มีหลายแบบค่ะ
ก็กางเกงตัวหนึ่งก็เสื้อต่างหากไง กางเกงกับเสื้อแยกไหม
อ๋อไม่ค่ะ
ไม่เหรอเป็นชุดเดียวกันอ๋อเป็นชุด
นี่คือกระโปรง
ค่ะมันจะเป็นกระโปรง
นี่แหละสวยอยู่เนี่ยได้อยู่มันใส่ได้อยู่หรอก
อืม
สวยผ้าดีอยู่ เออ สีส้มนี่ก็สวย ดูสีส้มสิ นี่แม่ตัวนี้สวยกว่าแม่ ตัวนี้สวยกว่า
เออมันใส่ได้อยู่มั้งนะ
เออได้ได้ XXL มันใหญ่อยู่เออ
ลดได้ไหมเท่าไหร่
ไม่ได้แล้วพี่หนูขายถูกแล้วจ้ะ
ลดให้หน่อยอันนี้ 23นี่ตัวนึงอยู่ไหนชุดนึงเด็กผู้ชาย อันนี้ผู้หญิง
มีรถไม่ได้แล้วค่ะพี่ ค่ะหนูขายถูกแล้ว
นี่หรอ
ใช่
ไม่ใส่ได้จริงเปล่า
ได้ได้ได้
ได้ใช่ไหม
ได้ได้ได้
เอาไปลอง
จ้ะ50 บาทข้างหน้าก็สวยนะตัวเอง ลายข้างหน้า มาใหม่มีแต่สวยๆทั้งนั้นเลย
เบอร์8นี่ถือว่าใหญ่
อ๋อเบอร์1เล็กสุดเลยจ้ะ มันแล้วแต่รุ่นนะคะ ค่ะไอ้ลายสไปเดอร์แมนนั้นกับลายลาบูบูคนละรุ่นกันค่ะ สแกนตรงนี้
นี่เป็นแกแจกเงินสดเลย
400พอดีค่ะ
จะว่ามันดีใจวะ
เยอะมันโคตรดีใจแม่
แดงแดง
มันดีเรียนกอดข้อหมดเลย
เมื่อกี้เรา นี่ไงร้านข้าวโพดปิ้ง มีตู้ยังไม่ได้กินเลย
อืม
ตักน้ำน้ำซื้อ
ผักบุ้งนะ
กำลังหาบาท
เออผักบุ้งสวย
กลับมาไหร่คะ
5 บาทจ้ะ
สวยจังเลย
ไม่สวยเลยคน ขายเท่า
สวย สวยจังเลย
<laughs>
มีไฟไหน
เออ
ไม่ต้องกลัวว่าน้ำจะสกปรกนะครับอยู่ในคลองแบบนี้ครับ
อันนี้มัน ถ้าน้ำไม่สาดไม่ใหญ่ขนาดนี้
โอ้โหประตูมันเปิดเนี่ยน้ำมันผ่าน
เออ นี่สมบูรณ์
ใช่ครับ
6 กรัมป่ะ
ขอบพระคุณครับ
ค่ะ
ดูไข่เป็ด
เคย
เอา104ได้
เลยอะไรสี่ก็ได้ ใหม่ไหมเนี่ย
ไม่ครับ
เอาอันนึง
ไหนดีจ้าเลือกเลยจ้า
ไข่เป็ดครับไข่เป็ด
อย่างนี้ก็ได้
ครับผม
มีกี่ฟอง
30ครับผม
แผงหนึ่งใช่ป่ะ
ครับผมใช่แล้วครับ
เอาตังค์มาหน่อย ร้อย
ขอบคุณนะครับผม
ไปแล้ว
นี่พ่อมะม่วงกระบอก
เออ
นี่น้องสด มะม่วงขายยังไง ฮะ60โลนึงเหรอ โลนึงได้เยอะไหม
เยอะเนี่ยเลย
เอาพวงหนึ่งก็ได้เนี่ย เออพวงหนึ่งนะ
โลกเกิน เอาลน
เป็นแต่สดดี เออ เออ สดคักแล้วนี่
ไม่ไหวด้วย
มีใบพอ สดสด บรรยากาศดีนะครับในเวนวัด อากาศดีมากเลย เย็นร่มรื่นครับ มีสวนสมุนไพรด้วย นี่ก็คือเจดีย์หอย ที่กำลังสร้างอยู่นะครับเขากำลังสร้างอยู่เขาประดับเขากำลังประดับไฟแล้วเนี่ย น่าจะจัดงานปีใหม่ ใช่เขาน่าจะจัดงานปีใหม่ประดับไฟแล้วครับ
หน่อไม้ หน่อไม้สดเราจะเอาไหม ไม่ไงหน่อไม้สดเอาไหมวางอย่างนั้น ไม่อยากเลยนะ
อืม
ผ่านกันนะ
ในตู้ก็เหลืออยู่
ตู้ใหญ่ตู้เล็กตู้ใหญ่
อืมเหลือเยอะอยู่ นี่คือเจดีย์ที่เขาก่อสร้างอยู่นะครับจะเป็น ใช้หอย เปลือกหอยสร้างนะครับเนี่ย เป็นเปลือกหอยเลยครับ เป็นเจดีย์ครับ กบตัวโตมากเลย
อืม ไม่เลย ยากเลย
ใหญ่พอ นี่บริเวณวัดนะครับ นี่ กำลังประดับไฟเลยนี่ก็โบสถ์ครับ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับผมคลิปนี้ขอแค่นี้นะครับ